สวัสดีครับ ผมไอซ์เดชาพัฒน์นะครับผมเป็นนักแสดงจากสังกัด บี เอส ซี นะครับผม ผมนะครับมีปัญหาเรื่องใต้ตานะครับผมแล้วก็กรอบหน้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมเลยเลือกที่จะมาปรึกษาปัญหาที่ ATier Wellness นะครับผมกับคุณหมอลิงค์ของเรานั่นเองนะครับผมยังไงก็ตามไปดูได้เลยครับ หลังจากขั้นตอนแรกนะครับที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะพาของเรามา cleansing ใบหน้าออก ลบเครื่องสำอางออกลบเอ่อครีมบำรุงต่างๆออกนะครับเพื่อให้เห็นผิวหน้าที่แท้จริง แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจาก cleansing หน้าเสร็จก็เขาจะพาไปสแกน ทรี ดี ใช่ไหมดรีมเนาะเครื่องสแกน ทรี ดี ใบหน้านะครับทุกมุมหน้าหน้าตรงหน้าซ้ายหน้าขวาอะไรเงี้ยให้มันครบทุกมุมหน้า แล้วก็ต่อมานะครับเขาก็จะพาขึ้นไปชั้นสองชั้นสองของเราก็จะเป็นแบบถ่ายเก็บประวัติ ประวัติใบหน้านะครับถ่ายมุมตรงมุมซ้ายมุมขวาให้ทำหน้าแบบยูดให้ยิ้มเต็มปากให้ทำตาหยีเพื่อเก็บประวัติไว้นะครับว่ามีใบหน้าที่เป็นยังไงก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาจะพาผมมาลงมาเขาเรียกว่าอะไรนะตรงเนี้ยอะไรว่านะ อ่าโปะแปะยาชาไว้นะครับเพื่อว่าให้แบบ เตรียมขึ้นฉีดฟิลเลอร์ฉีดอะไรอย่างนี้ใบหน้านะครับตอนนี้ก็ติดได้นิดนึงอันนี้เขาก็พามาระหว่างรอ ฉีดฟิลเลอร์รอปรึกษาหมอก็จะมาให้วิตามินผิวกันก่อนครับผม นี่นะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นการให้วิตามินผิวเนี่ยกับวิตามินอะไรนะครับ rebalancing นะครับผมเป็นการให้วิตามินผิวฟื้นฟูผิวต่างๆมีวิตามิน B วิตามิน A อะไรวิตามิน C นะพวกนี้นะครับทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะครับผม นี่ เมื่อกี้คุณหมอก็มาเจาะเข็มมาได้เรียบร้อยครับไม่เจ็บไม่เจ็บเลยสักนิดครับบอกเลยว่านี่คือชิวๆมากเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอ่ะวันนี้มีอะไรที่ให้หมอดูแลได้บ้าง นี่จริงหล่อมากแล้วนะไม่ต้องดูแลอะไรแล้วเนี่ย
นี่คุณหมอก็แซวเกิน
เอออ่ะโอเคอ่ะมีอะไรที่เรา concern แล้วเดี๋ยวพี่หมอจะพูดว่า part ที่พี่คิดว่าน่าทำ
ของผมอะครับ
อืม
ใต้ตาเลยอันดับแรกเพราะเห็นชัดมากใช่ครับแล้วก็ที่ที่จริงอยากได้แบบร่องแก้มนิดนึงเวลาอยู่ในกล้องมันเห็นชัดมากว่าแบบร่องแก้มชัดเกินไป
อืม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  อืม ไหนเวลายิ้มยิ้มหน่อยดิ อ่าโอเคได้ครับอ่าแล้วไงอีก
ใช่ครับ
ริ้วด้วยไหม
ใช่ใช่ตรงหน้าผากอะเวลาผมแสดง
เออ
action หรืออะไรอะมันชอบเลิกตาขึ้นนิดนึงมันเลยเห็นริ้วรอย
เออ โอเค ยิ้มหน่อยได้ไหมครับ โอเคขมวด โอเคได้ชัด
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยฉีดอะไรมาบ้างไหมครับไอซ์
ผมไม่มีเลย
ไม่มีเลยถึงว่านะครับผมอย่างนี้อันแรกก่อนเลยคือ พี่หมอพี่พี่ขอแชร์ว่าเป็นเบ้าหน้าฟ้าประทานเป็นเบ้าที่ดีมากเออคือโครงสร้างหลักเราดีอยู่แล้วแต่ว่า
เฮ้ยสาธุ ครับ
เออมีเรื่องหนึ่งที่เห็นเหมือนกันสองเรื่องสองเรื่องนะครับคือเรื่อง
ครับผม
aging look
อืม
คือความที่สมมุติว่าเราเอ่ออาจจะอยู่หน้ากล้องเยอะหรือว่านอนน้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้เอ่อ
ครับ
baseline ของผิวบางส่วนมันมันทรุดโทรมลงไปได้นะครับที่เอาชัดๆเลยคือตรงตำแหน่งนี้
อ่า
อ่านะครับคือมองด้านหน้าอย่างเงี้ยสมมติมองจากกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นแบบเอ้ยดูเหมือนมีรอยคล้ำๆ
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดมองด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่านอกจากคล้ำแล้วมันลึกด้วย
ลึกลงครับ
อ่าโอเคเป็นภูมิแพ้ป่ะเรา
ใช่ครับเป็นภูมิแพ้ครับ
เป็นภูมิแพ้ใช่ป่ะครับไอตัวเม็ดเลือดดำมันจะคั่งอ่า flow ของเลือดดำในตรงตำแหน่งรอบตาจะไม่ดีนะครับซึ่งอันนี้ข้อข่าวร้ายคือมันแก้ไม่ได้
อ๋อ ครับผม
อ่ามันมันแก้ได้ยากยกเว้นว่าเราไปแก้เรื่องความเป็นภูมิแพ้ของเรา
อืม ฮะ
เนี่ยร่องตรงนี้เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยดูดูที่กระจกเห็น
นะครับ
ส่วนหนึ่งเนี่ยครับจะเห็นว่าเป็นเอ่อเป็นร่องที่เป็นสันลงไปเลย
ใช่ใช่ครับ
นะครับมันเป็นจากคอลลาเจนที่มันตกพออีกห้าปีสิบปีก็จะมี นี้อ่านะครับแต่ว่าถ้าเรายกพยุงเส้นเอ็นตรงนี้ตรงนี้มีเส้นเอ็นอันนึง
อืม ครับอืม
อ่านะครับฉะนั้นเราแก้ใต้ตากับแก้หน้าแก้มเนี่ยจะเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยเพราะว่าร่องแก้มจะดีขึ้นด้วยโหนกแก้มจะดูเอ่อดูชัดแล้วก็ดูสว่างขึ้นใต้ตาจะดูดีขึ้นด้วย
โอ้ ฮะ
คนที่เป็นคนบันเทิงคนที่อยู่หน้ากล้องเป็นดาราอะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดต้องหาตรงกลางหนึ่งดูแก่ก็ไม่ได้
ใช่
อ่าแต่สองคือดูโป๊ะก็ไม่ได้ถูกปะก็ต้องการทั้งความธรรมชาติแล้วก็ต้องการทั้งความดูเด็กด้วยนะครับริ้วรอยเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสัญญาณหลักว่าเฮ้ยมันดูมีอายุขึ้นนะครับ
อืม
อย่างที่บอกว่าเราจะต้อง balance สองอย่างนะครับหนึ่งคือ balance เรื่องของความธรรมชาติสองคือผู้ชายอีกสามคือนักแสดงอีกซึ่งสามอย่างนี้เป็นสามตัวหลักเลยที่เราไม่สามารถจะเติม volume แบบเต็มได้ปัจจุบันการเติมฟิลเลอร์ไม่ใช่ว่าต้องเติมให้แน่นให้นูนออกมานะครับแต่ว่าเราเติมแล้วให้ fresh ขึ้นจะเห็นว่าตรงตำแหน่งที่เป็นร่องแก้มก็ดีขึ้นด้วยตำแหน่งที่เป็นตัวหน้าฝั่งนี้ครับก็จะถูกยกพยุงขึ้นไปด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับกำลังจะขึ้นเขียงนะครับผมฉีดฟิลเลอร์นะครับผมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ทำการฟิลเลอร์หน้านะครับผมมาดูกันว่าจะรอดไหมครับไอจะเป็นลมหรือเปล่านะครับอย่าลืมนะครับฝากดูด้วยนะครับ ตื่นเต้น
หายชาอันนี้เจ็บสุดนะ
เฮ้ย
ก็คือฉีดยาชาที่เหลือไม่เจ็บละ นี่
อันอันนี้ฉีดแล้วเหรอครับ
ใช่นี
อุ้ยดี
่
ดีที่มันมียาชาประคองหน้าไว้ก่อน
มีคนเกร็งเท้า
อืม
ไหวเปล่าเจ็บมากเปล่า หรือจะเป็นการฉีด support ไขมันชั้นตื้นนะครับเนาะทำให้หน้าดู fresh ขึ้นแต่ว่ายังดูแบบ masculine อยู่ แล้วก็ตรงตำแหน่งใต้ตาเนาะโดยเฉพาะยิ่งตรงตำแหน่งที่เป็นตรงหางตานะครับซึ่งเป็นตำแหน่งหลักที่ทำให้ดูเหมือนหน้าแก้มทรุดแล้วก็ตรงตำแหน่งใต้ตาที่ทำให้ดูเหมือนว่าดูแบบอ่อนล้าดูโรยเนี่ยนะครับพอเราเติมไปสักประมาณสักข้างละครึ่งซีซีอย่างละครึ่งซีซีคือตัว support กระดูกที่เป็นชั้นลึกแล้วก็ตัวตำแหน่งที่เป็นตัวไขมันชั้นตื้นเนี่ยใต้ตาฝั่งนี้ก็ดู fresh ขึ้นทันทีกินน้ำเยอะๆนะครับสักสามลิตรอะไรที่ดึงน้ำออกจากร่างกายเช่นแอลกอฮอล์คาเฟอีนนะครับเยอะเกินไปพวกนี้จะทำให้ฟิลเลอร์มันหดตัวเร็ว
อืม อ๋อ
นะครับของที่ร้อนๆในช่วงแรกสองอาทิตย์แรกอาจจะไม่ไม่อยากให้มาอังหน้ามากเช่นสตรีมมิ่งซาวน่าอันนี้ไม่ดี
ครับ อืม
นะครับฟิลเลอร์หายได้เนาะอืมโอเคเรียบร้อยส่วนโบท็อกซ์นะครับไม่นอนราบสี่ชั่วโมงแล้วก็ที่ฉีดเนี่ยเป็นการฉีดเพื่อจัดเรียงตัวกล้ามเนื้อใหม่นะครับนอกจากตัวริ้วรอยจะหายไปแล้วเราต้องการความธรรมชาติด้วยฉะนั้นจะมีบางจุดที่
โอเคครับ อืม
เราเราอาจจะฉีดไม่ไม่เก็บทั้งหมดเพราะไม่งั้นเนี่ยอย่างเช่นกล้ามเนื้อที่ติดหัวตาอะไรเนี่ยมันจะทำให้เราขยับหน้าได้ลำบาก
ครับ อ๋อ
นะครับหรือบางทีจะเห็นจุดเยอะๆเนี่ยเพราะว่าการฉีด unit ที่แตกต่างกันมีผลกับตัวริ้วรอยที่ หายต่างกันแล้วก็การขยับลำกล้ามเนื้อต่างกันอันนี้ทำเพื่อให้เราสามารถใช้กล้ามเนื้อได้ปกติ เนาะโอเคเรียบร้อยนะครับผมไอซ์ไว้อัปเดตกันสวัสดีครับ
ครับ เรียบร้อย ครับได้ครับ นี่ บอกได้คำเดียวครับไม่เจ็บเลยสักนิดครับวันนี้น้ำตาไอไม่ตกเลยครับบอกได้คำเดียวเลยเพื่อนๆที่เป่าหูมานี่คือเตรียมเลยนะครับว่าไปไปฉีดที่หมอไหนมาอย่างเงี้ยเราต้องมาฉีดที่นี่นะครับผมกับหมอลิงเท่านั้นนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาคล้ำและก็โค้งหน้าไม่ชัดเหมือนกับผมนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ ATier Wellness นะครับผมดูแลดีมากให้คำปรึกษาดีมากครับคุณหมอทุกคนพร้อมให้คำปรึกษาทุกคนนะครับใครอยากสวยอยากดูดีนะครับอย่าลืมนะครับ ATier Wellness นะครับผม ครับก็ผ่านมาแล้วนะครับสามสัปดาห์หลังจากที่ไอไปทำฟิลเลอร์ใต้ตาแล้วก็ฉีดลดริ้วรอยบนใบหน้านะครับบอกได้เลยนะครับว่าผลลัพธ์นี่ออกมาประทับใจมากๆเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าขอบตาของไอนะครับที่ตอนแรกมันจะลึกลงไปนะครับตอนนี้กลายมาตื้นแล้วก็ดูอวบอิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ริ้วรอยตรงหางตานะครับที่ตอนแรกเห็นชัดนะครับกลับกลายเป็นไม่มีเลยนะครับแล้วก็นี่ครับหน้าผากนะครับจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าไม่มีรอยย่นนะครับเวลายิ้มอะไรจะไม่มีแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคำเดียวว่าประทับใจมากๆเลยนะครับและก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากดูดีดูหล่อแบบเป็นธรรมชาตินะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปปรึกษาที่ ATier Wellness นะครับ